สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาดูน้องเมษาใส่โซ่นะคะ ดูนะคะ
รอดูไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นรอดูไลฟ์สดแม่สาวนะคะ
ไม่ชมไม่
แม่สาวจะไลฟ์สด
เป็นไรเป็นไร
มางับโซ่อีกแล้วอ่ะ
ฟันหักด้วยไหมจ๊ะ
นี่ลิ้นน้อง ลองชุดนักเรียน
มาซักเสื้อให้พี่เลย
<laughs>
มากัน
เนี่ยเมษา
ว่าไม่ซักให้แล้ว
นี่คือ ไม่ได้อะไรนะคะ แค่ฝึกให้น้อง ใส่โซ่นะคะ เดี๋ยวก็เอาออกแล้วนะคะ แต่ก็
โอ้โอ้
นี่ ไม่ใช่การทรมานนะคะ ฝึกให้น้องชิน
นี่ มีหางแม่ด้วย อยู่บนหัวเมษา
หางแม่หรือขนน้องเมษา ดู
อยู่บนหัวเมษา
หนุ่มสุรินทร์กินแซ่บ
ฮะ
บอกภาษาไทยเคยกินท่วมนมมันบอกหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บ
เดิน
ภาษาคาชิมมันมา โอ้จะว่า จะปลูกอะไรบ้างเหรอว่ามันเก่ง
ทำไมไม่ซื้อสีน้ำตาลสีดำ
ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ฮะ
ทำไมไม่ซื้อสีน้ำตาลสีด
สีนี้ไว้ออกงาน
ำงานแต่งงานบวช
บริสุทธิ์
งานบวชงานแต่ง
ใส่แล้วเหมือนคนแบบว่าเรียบร้อย
แต่ที่ไหนได้ มีกี่ร้อยก็บอก
มีแต่รอยไม่ใช่มีเรียบร้อยนะมีแต่รอย
เหลือแต่ร้อยค่ะ
แม่สาวนี่แล้ว
สั่งมันไม่กินหรอกวันนี้
รุ่นหนูใส่ได้ไหม
พูดมานี่หมักเป็นหมดแต่มันไม่ทำฮะ
ฮะ รุ่นหนูใส่ได้ไหม
เอามันก็มีรุ่นหนูมันก็มีอันนี้มันไซส์ S ของพี่นี่
บอก
พี่เอวเอาเอวเข้าอีกเด้นี่ตั้ง
ซื้อให้หน่อยวะเดี๋ยวให้แม่จ่ายตังค์ให้
หมายความว่าไงวะ
ซื้อให้หน่อยให้แม่จ่ายตังค์ให้
เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์
นะเมษา
ของหนูต้องใส่ไซส์นี่ ไซส์ S อันนี้มันเอาเข้าเด้ S เหมือนกันแต่เอาเข้า2 นิ้ว
ตัวถ้าน้องๆต้องไม่ต้องเอาเข้า
เมษาตาหาย
เองต้องใส่ดูตัวนั้นก่อนถ้างั้นมันมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำถ้าใส่ตัวนั้นได้แสดงว่าใส่ไซส์ S เพราะว่ายังไม่ได้ทำไง
เอา
สีดำ
ลองสะดุดโซ่ตัวเองล้มนะ
กับสีน้ำเงินสีน้ำเงินยังไม่ได้ทำ
อ่ะ
ถ้าใส่สีนั้นได้แสดงว่าใส่ได้
พี่มีทั้งหมดกี่ตัว นี่
8
ซื้อมาครบเซตเลยเหรอ
สีน้ำเงิน2น้ำตาล2ดำ 2
เมษา อ่ะ
ขาว1
เล่นโซ่นั่นน่ะ ชอบเล่นโซ่แม่นะฮะผูกโซ่เล่นตัวเองเลย
เราจะได้จะกินข้าวกับอะไร
อ่ะถอยถอย ถอยถอยถอยหงุดหงิดโกรธโกรธแล้ว
เข็งน้อยก็เอามาให้ข้าวก็เลยต้ม
โกรธแล้วเราเมษา
แล้วก็วิ่งผ่านไม่กวาดตรงนี้ มึงเลยชอบคิดไปเองแปลงลงแปลงร่างใส่ ยายด้วย นี่มันจะขาวอ่ะ
อ่ะเล่น
จะบอกนะว่าพรุ่งนี้จะตัดหญ้าแล้ว
อ้าวมันใหญ่เลย
จะเอากี่ราย
ฝุ่นตลบเลยนี่เมษา ดูอยากกิน
เมื่อไหร่มันสวยยายมองไปอ่ะมันมีโพรงที่มันสวยอยู่
กินไม่ได้ เอ๊ะ แม่ แม่จ๋า น้องผู้เดชน้องผู้เบสนี่นะทำไมหนูเรียกว่า เมษา
โอ้น้องหน้าเดช เอาไปไว้ ไอ้โอ้ให้ลูกไปกวาดเจ้าของเป็นผู้ชาย
น้องผู้เบส น้องผู้เบส พี่ลืมชื่อน้องผู้เบส <laughs> ไปเรียกเมษาเฉยเลย
โอ้ยเอาไป จะไปให้กิน
คือ ติดปากแล้วเมษา
ยายนั่นที่บ้านเฮ้ย
น้องผู้เบสคร
ไอ้หลวงเอาต้มมันัให้กูกินหน่อยสิ
บ
วันนี้เหรอ แป๊บเดียวเอ้า
ถ้าเกิด FC ท่านใดสนใจตะกรุดของล
มึงมานั่งเฉยๆ
กของน้องภูเบศนะคะ ก็ติดต่อได้ที่แม่สานะคะ หรือผลิตภัณฑ์
เฮ้ยรู้ว่าอย่างงี้ต้มก็ต้มมาให้แล้วอะไรนั่งนะ
ของ น้องภูเบศนะคะ
เดี๋ยวเห็นเอาชูรสมากินมึงเอาน้ำตาลให้กูหน่อยสิโอ้โห
ดูนะคะ
โอ้ยแล้วไอ้นี่มันเป็นเรื่องอะไรเอาโมไซค์มาจอดขวางทางเหรอ
กินนมแล้ว น้องภูเบศกินนมแล้ว เราจะไปดู น้องภูเบศ กินนมแม่นะคะ แพ้ภูเบศ
อะไรถอดออกแล้วนะ ไม่ค้านะ
ภูเบศ เติมพลังก่อน ดูพี่แก้วหนูพี่แก้วอยู่นู่น พี่ทองคำยังไม่ได้เอาเข้าบ้านเลย ภูเบศดื่มนม ดื่มนมแม่ หวัดดีค่ะหน่อย เฮ้ เฮ้ หวัดดีค่ะหน่อย เฮ้ ไม้ <laughs> อุ้ย
จะให้หวัดดีข้ายังไงก็เป็นผู้ชาย
<laughs> โอ้ยไม้ แม่สา
อะไร
โอ้ไม่
ฮะ
ลืมชื่อน้องภูเบศครับ
เพื่ออะไร
น้องภูเบศ
ต้องดับอย่างเดียว
เดี๋ยวเราก็จะไปดูแม่สาวทำกับข้าวนะคะ ได้อะไรกับข้าวคะวันนี้
ได้กับข้าว เนี่ยค่ะ
<laughs>
ปลาร้าค่ะ
เนื้อวัว
ปลาร้าค่ะกินไหมคะปลาร้า
อุ้ยมืดมากเลย
มืดแล้วก็ไม่สวยเลยค่ะ
กำลังต้มน้ำทำอะไรคะ
อุ้ยดับไฟทำไมจะนึ่งข้าวค่ะวันชงกาแฟก่อนค่ะกินกาแฟก่อนค่ะ
ไปดูน้องภูเบศต่อนะคะ
ค่ะไปเลย
เรามาดูว่าได้อะไรกินข้าวนะ <laughs> ค่ะ
ค่ะกำลังจะนึ่งข้าวเหนียวค่ะ
น้องภูเบศเล่นโซน ดู นี่ก็เอาโซ่ <laughs> ติด ติด
พลาดวะ
อะ มัดผมไว้ทำไม เนี่ย
อันนี้อยู่ใน โต๊ะ
เมษาเล่นใหญ่เลย ฮะ ลืมชื่ออีกเหรอ ภูเบศเดี๋ยวภูเบศซนนะเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย ดู ชอบเล่นโซ่ ภูเบศทำไมถึงชอบเล่นโซ่ฮะภูเบศภูเบศครับ ภูเบศครับภูเบศ ดูแม่พลอย สวยมากเลยแม่พลอย เอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้ เอาออกให้ได้สู้ๆไหมซะครับ
เยอะนะมันก็ทน
ก็ขอโทษด้วยนะคะ คือพูดอยู่สองชื่อนี่แหละค่ะ น้องภูเบศกับน้องเมษาคือ ชื่อน้องเมษามันชินปากแล้วนะคะ ต้อง
แต่จะโดนก็โทรมา
ทำให้ชินชื่อน้องภูเบศ
เออ
ดูนะคะ
มา ตลอด วันนี้เรื่องนี้ช่วย
ภูเบศครับ ดู ถ้าเกิด FC ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แน่นะบ้านดู